ก่อนจะไปติดตามรับชม ฝากเครดิตเพจผู้แปลพิฟฟอรี่ถ้าว่างก็ขยัน ฝากติดตามผลงานการแปลทางเพจด้วยนะคะ ตอนที่ 65 เชื่อฉัน ฉันเป็นคนที่เธอสามารถพึ่งพาได้ เอ๊ะ ทำไมกัน คุณถึงทำลายกำแพงในใจของฉันได้อย่างง่ายดายล่ะ ฟู่ซื่อหาน ในชาตินี้ ฉันสามารถเชื่อใจคุณได้จริงๆหรอ เฮ้ย ถึงบ้านสักที พอมาคิดอีกทีแล้ว ถ้าฟู่ซื่อหานไม่มาแล้วก็ อาหวินซินเทียนนั่นก็คงไม่ดวงซวยเร็วขนาดนี้ เอ๊ะ ครั้งนี้ก็ยังเป็นเขาที่ช่วยฉัน รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆบนตัวตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว เอ๊ะ ระยิบระยับ เฮ้ย ชุดราคาเป็นล้านยังอยู่บนตัวฉันเลย วันต่อมาอาหวินกรุ๊ป ฮะ อะไรนะ ซินเทียนโดนพาตัวไปที่สถานีตำรวจงั้นเหรอ <laughs> อีหมิง เมื่อคืนซินเทียนไปงานกับคุณชัยหลิน ลูกสาวอีกคนของคุณก็ใช้วิธีบางอย่างจนเข้าไปในงานได้ ตระกูลหลินนั่นไม่สนใจอะไรเลย แถมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเธอทะเลาะกันในงานอีก <laughs> ซินเทียนเด็กดีขนาดนี้จะไปหาเรื่องเซียงเซียงได้ยังไง ฉันไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะ พอได้แล้วดูพวกเธอสิ ให้ฉันอยู่อย่างสงบแค่วันเดียวไม่ได้หรือไง ฉันให้พวกเธอ200,000ย้ายออกมาจากวิลล่าหลังนั้นซะ ค่ำวันนี้ฉันจะไปคุยกับตำรวจให้ ตอนนี้ฉันยังมีธุระต้องวางก่อนละ ปั้ง น้อย เป็นแบบนี้ได้ยังไง ทุกครั้งที่คุย ฉันก็ใช้น้ำเสียงอ่อนคุยกับอีนางลูกนี่ แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ส่งน้องสาวแท้ๆไปที่สถานีตำรวจงั้นเหรอ ถ้ายังไม่สั่งสอนให้เธอกลัว วันหลังก็ต้องหาเรื่องปวดหัวมาให้ฉันอีกแน่ บ้านหลังนี้ก็จะคงเดือดร้อนอีกน่าดู เฮ้ย ดูเหมือนว่าอาหวินซินเทียนจะได้อยู่ที่สถานีตำรวจทั้งคืน ครั้งนี้อาหวินอี้หมิงคงใช้อำนาจข่มขู่สินะ ลูกจ๊ะ เอาแต่จ้องมือถือตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วเรื่องอะไรถึงทำให้ลูกดีใจขนาดนั้นน่ะ <laughs> ตอนนี้อาหวินอี้หมิงก็เป็นน้ำมันแล้ว งั้นก็ขาดแค่ไฟจากเรา แม่คะ คืนนี้หนูอยากให้แม่ช่วยหนูเรื่องนึง กลางคืน 3 ทุ่ม แม่คะ หนูทนไม่ไหวแล้วนะ หรือว่าแม่ยังอยากจะไม่หือไม่อือแบบนี้ต่อไป เขาโกหกแม่รู้ไหมคะ เขาไปหาสองแม่ลูกนั่น ตอนที่เราไปหาคุณตาคุณยายนะคะ เอาแต่อยู่กับเจียงเสี่ยวเย่นั่นทั้งวันเลย ฮะ อะไรนะ มันรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ฮะ ไม่นึกเลยว่าเขาจะร้ายขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้น ความมุ่งมั่นของเขาก็คงเป็นได้แค่กันเสแสร้งแกล้งทำ เซียงเซียง ในเมื่อลูกมีหลักฐานที่เขาคบชู้กับเจียงเสี่ยวเย่ แม่ฟ้องหย่ากับเขาคงจะดีกว่า ถึงแม้ว่าอาหวินอี้หมิงจะไม่ยอมเซ็นหย่า เราก็ยังมีหลักฐาน ที่เขาจะโดนไล่ออกจากบ้าน ถ้าเขาไม่ทำตามสัญญา แม่ก็ต้องหย่าให้ได้ <laughs> ไม่คิดเลยว่าแม่จะแสดงได้เก่งขนาดนี้ เสียดายจังที่แม่ไม่ได้ไปเป็นดารา 3 นาทีต่อมา ติด แม่คะ อาหวินอี้หมิงขับรถออกไปแล้วค่ะ เฮ้ย เซียงเซียง แผนนี้จะได้ผลหรอ เฮ้ย คนเลวนั่นพอได้ยินที่เราคุยกัน ก็จะนั่งติดหรอคะ คืนนี้เขาจะต้องไปวางแผนกับเจียงเสี่ยวเย่ แล้วแอบโอนทรัพย์สินไป แม่คะ แม่รอชมละครสนุกๆได้เลยค่ะ ตอนที่ 66 ตึกตี้จิ้งต้าซา นี่ฟู่ซื่อหาน นายก็เกินไปนะ เพื่อนอย่างฉันมาเที่ยวแค่2 อาทิตย์ เดี๋ยวก็จะขึ้นเครื่องกลับละ ดีนี่ ไม่สนใจฉันเลย ฮะ วันๆก็เอาแต่หอบเอกสาร นู่นนี่ ฮึ ไม่เล่นด้วยแล้ว ฮะ ฉันไม่เลี้ยงคนขี้เกียจหรอกนะ ไม่มีธุระอะไรก็ไปได้แล้ว แมว เอ๊ะ เสียงนี้ เอ๊ะ บ้านเจ้าฟู่ซื่อหันมีแมวด้วย นายไม่น่าจะอยากซื้อเลี้ยงเลยนี่ บอกความจริงมานะ มันเกิดอะไรขึ้น แมว มันชื่อหนวนหนวน มันเป็นแมวจรจัด อาหวินเซียงเซียงเป็นคนเก็บมา ส่วนชื่อเธอก็เป็นคนตั้งให้ เฮ้ย นายกับอาหวินเซียงเซียงพัฒนาถึงขั้นนี้แล้วหรอ นั่นต้องเป็นความรักแน่ๆ เพื่อนอย่างฉันก็ยินดีด้วยนะ คนที่ยังโสดก็คือตัวตลกอย่างฉันสินะ ตีดตีด เอ๊ะ นี่มันข้อความจากคุณหนูอาวินนี่ เธอบอกว่าอะไร บอกแค่ว่า พรุ่งนี้ตอน 4:30 นัดที่ร้านกาแฟร้านเดิม ถามฉันว่าว่างไปไหม ฉันควรจะตอบยังไงดีล่ะ ตอบตกลง ยายเด็กนี่ทำอะไรไม่เคยบอกฉันเลย กลางดึก อีหมิง ทำไมคุณนายเยี่ยถึงใจร้ายกับเธอขนาดนี้ล่ะ 20 ปีมานี้คุณก็ทำงานและตั้งใจดูแลบริษัทให้พวกเธอแม่ลูก แต่ทำไมพวกเขากลับไม่ตอบแทนอะไรให้เลยล่ะ เฮ้อ ฉันทำไปเพื่อเยี่ยชิงขนาดนี้ แต่ไม่ได้อะไรกลับมาเลย ฉันก็จะไม่ปล่อยบริษัทนี้ไปเด็ดขาด ต้องหาโอกาสเอาเงินจากตระกูลเยี่ยมาให้ได้มากที่สุด เธอวางใจเถอะนะ ตีด ฮะ อวินอี้หมิง เจียงเสี่ยวเย่ พวกแกคิดจะทำอะไรก็สายไปแล้ว ในชาตินี้ฉันจะต้องได้เห็นชีวิตพวกแกล่มจมกับตา วันต่อมาตอนเย็น เอ๊ะ แปลกจัง ปกติแล้วร้านกาแฟที่นี่ คนเยอะแยะจะตายไป อ้าว คุณหนูอาวิน ฉันอยู่นี่ มานั่งเร็ว เอ๊ะ ไม่จริงใช่ไหม ฟู่ซื่อหานอยู่ที่นี่ได้ยังไง พวกคุณรู้จักกันเหรอคะ ฮ่าฮ่า เออ ฉันกับเจ้าบ้านนี่รู้จักกันนานแล้วล่ะ ครั้งแรกที่คุณติดต่อฉันเขาก็อยู่ด้วย แล้ววันนี้เขาก็มา ที่นี่กับฉันด้วย อ๋อ ค่ะ พวกเธอคุยกันต่อเลย ไม่ต้องสนใจฉัน ฮ่าฮ่า แม่สาวน้อย ตอนทำตัวไม่ถูกนี่ น่าสนุกจริงๆ คุณลิ่วคะ ฉันอยากจะสอบถามคุณว่า คุณมีซอฟต์แวร์สำหรับตรวจสอบข้อมูลคอมพิวเตอร์ไหมคะ เรื่องราคาฉันโอเคค่ะ แบบนี้ก็สามารถนำหน้าอวินอี้หมิงไปได้ก้าวหนึ่งแล้ว จากนั้นก็เอาหลักฐาน ลอบโอนทรัพย์สินของเขากับเจียงเสี่ยวเย่มาเปิดเผย ฮ่าฮ่า พี่สะใภ้เห็นฉันเป็นคนอื่นหรือไง เอ๊ะ อะไรนะ คุณอย่ามาเรียกฉันมั่วซั่วแบบนี้สิ ฮ่าฮ่า ฉันพูดผิดหรือไง ใครๆก็รู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงของฟู่ซื่อหาน ฮ่าฮ่า ดังนั้นฉันจะเอาเงินจากพี่สะใภ้ได้ยังไงล่ะ เฮ้ย ยอมคุณแล้วจริงๆ ฉันกับเขาไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดหรอกนะ ฉันก็ไม่เอาของจากคุณฟรีๆด้วย ราคาเท่าไหร่บอกมาเลยค่ะ ตุบ รีบเข้าประเด็นเถอะ อะไรอ่ะ ฉันยังไม่ได้พูดผิดอะไรสักหน่อยนี่ ตานี่ยังกล้ามาโกรธฉันอีก จูบเมื่อตอนงานเลี้ยงนั่น ฉันยังไม่ได้คิดบัญชีเลย ตอนที่ 67 15 นาทีต่อมา ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไง โปรแกรมนี้ใช้งานได้ง่ายใช่ไหมล่ะ ฉันเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเอง เก่งอะดี เฮ้ย เจ้าหมอนี่ดูท่าทางไม่ได้เรื่อง แต่ความสามารถไม่ธรรมดาเลยแฮะ ขอบคุณมากนะคะคุณลิ่ว ราคาเท่าไหร่หรอคะ อย่ารีบสิ ไหนๆก็จะจ่ายเงินให้ฉัน เอางี้ เปลี่ยนจากจ่ายเงินเป็นตอบคำถามของฟู่ซื่อหานละกัน ต้องพูดความจริงด้วยนะ เอ๊ะ ตอบคำถามฟู่ซื่อหานล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย แบบนี้จะต่างอะไรกับการเปลือยล่อนจ้อนล่ะ งานเลี้ยงคืนนั้นที่ฉันคุยกับเธอบนรถ เธอ ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ น้อย อีตาฟู่ซื่อหาน มีคนอื่นอยู่ด้วยแท้ๆ พูดอะไรก็ไม่รู้ เพ่นก่อนดีกว่า 1 นาทีต่อมา ฮะ ลงทุนไม่คุ้มเลยนี่นา นายปล่อยให้พี่สะใภ้ตกใจจนเพ่นไปซะแล้ว นายเองก็ไม่ใช่หรอ ที่อยากรู้เรื่องราวของเธอนายทำลายโอกาสดีๆเมื่อกี้เองนะ ต้องมีสักวันที่เธอจะเล่าความจริงทั้งหมดให้ฉันฟังด้วยตัวเธอเอง หลายวันต่อมาวันหยุดสุดสัปดาห์ ฟึบ ฟู่ซื่อหาน ฉันมาแล้ว หลังจากที่ฉันได้รับโปรแกรมจากลิ่วเฮาเซวียน ฉันกับคุณตาก็หารือกันในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา เพื่อวางแผนรับมืออวินอี้หมิง แล้วนี่ก็วันหยุดแท้ๆ แต่ฉันกลับต้องตื่นเช้า เฮ้ย ง่วงจะตายอยู่แล้ว แมว อ้าว เจ้าหนวลนวล ฉันมาหาแล้ว คิดถึงฉันบ้างไหมเอ่ย เลี้ยงแมวก็ดีเหมือนกัน ช่วยให้คลายความเหนื่อยล้าได้เป็นปลิดทิ้งเลย อ้าว คุณหนูอาวิน อรุณสวัสดิ์ครับ อ้าว คุณชู ฟู่ซื่อหาน พวกคุณจะออกไปข้างนอกกันเหรอคะ วันนี้ไม่ติว วันนี้เธออยากไปไหนล่ะ ฉันจะไปเป็นเพื่อน เอ๊ะ กับฉัน ไม่ต้องก็ได้มั้งคะ มีบทที่ยังไม่ได้ติวอีกเยอะเลยค่ะ ยังไงวันนี้ฉันก็ไม่ติวให้ หลายวันที่ผ่านมาเธอเหนื่อยมามากแล้ว ผ่อนคลายซะบ้าง เฮ้ย หนวนหนวน จะทำอะไรนะ เอ๊ะ ฟึบ แมว เอ๊ะ นี่ช่างเป็นภาพที่น่ารักเหลือเกิน มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะเนี่ย ถ้างั้นวันนี้เราพาหนวนหนวนไปฉีดวัคซีนกันไหมคะ เพราะถึงมันจะเป็นเด็กดี แต่ถ้าบังเอิญไปข่วนโดนใครเข้า จะเป็นเรื่องเอานะคะ 2 ชั่วโมงต่อมา คลินิกสัตว์เลี้ยง แมว คุณผู้หญิงครับ แมวของคุณฉีดวัคซีนเสร็จแล้วครับ แมวของคุณเก่งและเชื่องมากเลยครับ ไม่ต้องมีคนมาช่วย จับมันก็ยอมให้ฉีดยาแต่โดยดี เหมือนฉีดยาให้คนยังไงอย่างนั้นเลยครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันเคยเป็นแมวจรจัดมาก่อน พอได้มีบ้านอยู่ ก็คงอยากทำตัวดีๆ เป็นการตอบแทนมั้งคะ ขอบคุณที่ดูแลหนุนหนวนค่ะ ผู้หญิงคนนี้จิตใจดีเหลือเกิน สเปคผมเลย คือว่าถ้าจะขอเบอร์ นี่ อย่าทำอะไรนอกเรื่อง ครับครับ ขอโทษครับ เย้ยเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผู้ชายคนนี้เลย เอ๊ะ คุณจะพูดอะไรกับฉันหรือเปล่าคะ เปล่า เธอคิดว่าจะไปไหนต่อดีล่ะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแอดมินจีด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ